พบกับคลิปนายออนทัวร์อีกแล้วจ้ะมื้อนี้แม่น้องแอร์จะมาเฮ็ด ซั่วข้าวปุ้น ข้าวปุ้น ขนมจีน ภาษาไทยก็เอิ้นขนมจีนนี่แหละจ้ะบ้านเฮาเอิ้นข้าวปุ้น เดี๋ยวแป๊บนึง หาไอ้นี่ก่อน ทัพพี โอ้ยฮ้อนมาก ข้าวปุ้นนี่เอาไปซาวใส่น้ำก่อนก็ได้เด้อค่ะ มันจั่งบ่ติดกัน เส้นมันจะได้บ่ติดกันเวลาเฮาคน มันจะได้คนง่ายๆ กินง่ายๆ ใส่พริกผง พริกขั่ว ใส่ลงไปเลย แล้วแต่มักเผ็ด สีจี๊ดจ๊าดมาก ผงชูรส ผงชูรส น้ำปลา ตราหน่อไม้แซ่บ น้ำปลาตราหน่อไม้แซ่บจ้ะ อันอื่นมันจะออกเค็มๆ ขาดบ่ได้ ปลาแดก เทเด ปลาร้า ของแซ่บอีสาน บ่ใส่บ่ได้ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปอีก คนก่อน คน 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 แล้วก็คน คน คน คนให้มันเข้ากัน บ่เป็นตาพออันใดเฮากะใส่ใหม่จ้ะ เพราะว่ามันหลาย มันปรุงยาก ใส่ใหม่ ใส่ลงไปเลย ลืมใส่มะนาว โอ้ย ลืมใส่มะนาว ใส่มะนาวด้วย เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย ซั่วข้าวปุ้น บ้านๆ จ้ะ ใส่พริกผง น้ำปลา ผงชูรส ปลาร้า มะนาว คนเลย กินกับผักขา นี่ล่ะของแซ่บผักขา หอมห่วยๆ กินแล้วปากหอม ว้าว น่ากินมาก โอเค เสร็จแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย